สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเฉลย Selection ขั้นเซียน EP 5 โดยมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ทุกคนครับ step ที่ 1 ทุกคนคลิกไปที่ไฟล์ Save As แล้วเลือกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook คลิกปุ่ม Save step ที่ 2 คลิกไปที่ Developer Insert แล้วเลือก Button วาดลงไปแถวๆนี้ก็ได้ทุกคนครับ แล้วคลิกปุ่ม New หลังจากนั้นจุดเริ่มต้นเราอยู่ที่หัวตารางแล้วกันทุกคนครับ นั่นก็คือ A1 จนถึง C1 dot อะไรครับ dot select แล้วหลังจากนั้นผมจะลองรันดูครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ step ต่อไปผมต้องการอะไรต่อทุกคน ผมต้องการให้เขา offset ลงไปด้านล่าง จนกระทั่งเจอเซลล์ว่างแบบนี้ทุกคนครับ วิธีการเขียนเราก็สามารถไปวนลูปได้ต่อนั่นเอง เราจะวนลูปแบบไหนแล้วแต่ความเข้าใจตรงนี้ครับ ผมขอคลิกไปที่ Visual Basic ในการวนลูปนั้นเราจะวนลูปกันแบบไหนครับ ถ้าเราดูภาพของซ้ายมือตรงนี้ เราจะต้องพิมพ์อะไรก่อนครับ selection ถูกต้องไหมครับทุกคนครับ dot อะไรครับ offset 1 อะไรครับ 1 row 0 column dot select step ต่อไปผมขอใช้คำสั่ง for แล้วกัน แต่ผมขอตัวแปรสักหนึ่งตัวก่อนครับ เพื่อนับดูว่าตอนนี้มีจำนวน row กี่ row ทุกคนครับ cr เท่ากับ excel worksheet function count a แล้วก็ขอเป็น range column A ถึง column A ครับ แล้วปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บ หลังจากนั้นผมขอใช้คำสั่ง for แล้วกันครับ for i เท่ากับ 1 to อะไรครับ cr ตามนั้นทุกคนครับ แล้วที่เหลือผมก็เคาะเข้าไปแบบนี้ enter ลงมาแล้ว next i หลังจากนั้นผมก็น่าจะลองอะไรครับทุกคนครับ F8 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 ไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหมครับ นั่นคือประเด็นนี่ครับ สรุปว่าตอนนี้ปุ่มที่ 1 ของผม button 1โอเคแล้วครับ step ต่อไปทุกคนครับ เรากำลังจะพูดถึงอะไรครับ การที่เราพิมพ์เสร็จแล้ว Enter ตอนนี้ถ้าผมเลือกแบบนี้ แล้วผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ 1 Enter พิมพ์ตัว A ทดสอบใส่สกอร์เข้าไป Enter 1 2 3มันย้อนกลับไปที่ช่องซ้ายมือ แต่ผมต้องการให้อะไรครับ selection หล่นลงมาแบบนี้ทุกคนครับ แสดงว่าผมก็ต้องไปเขียนโปรแกรมต่ออีกสักหนึ่งช็อต โดยการเล็งไปที่ชีต1คลิกขวาแล้วก็อะไรครับ View Code ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมขอเป็นเงื่อนไข Worksheet แล้วขอเป็นคำว่า Change แล้วกันทุกคนครับ ตอนนี้ผมขอจับประเด็นสักหนึ่งคอลัมน์ ความหมายการจับประเด็นคืออะไรครับ เวลาที่ผมพิมพ์เสร็จแล้ว สมมตินะครับผม enter enter เห็นไหมครับ ผมขอจับที่คอลัมน์ C ครับ คอลัมน์ A B C ผมขอจับที่คอลัมน์ C ครับทุกคนครับ และผมไปเขียนโปรแกรมต่ออย่างนี้แล้วกันครับ if target dot อะไรครับทุกคน dot column ไม่เท่ากับอะไรครับ ไม่เท่ากับ 3 Then exit sub แสดงว่าผมจับเงื่อนไขมาสัก1คอลัมน์แล้วกันทุกคนครับ หลังจากนั้นผมก็เขียนคำสั่งที่ทุกคนคุ้นชินอยู่แล้วก็คืออะไรครับเมื่อกี้ครับ selection dot offset แล้วก็ 1 0 dot อะไรครับ dot select เพียงเท่านี้ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบให้ทุกคนเห็นความจริงกันเลยครับ ผมขอเริ่มต้นคลิกที่button 1ใหม่ครับ เห็นไหมครับ และผมขอลองพิมพ์ครับ enter พิมพ์ enter พิมพ์ enter 1 2 3 เรียบร้อยทุกคนพิมพ์ต่อเลยครับ นี่ครับดูครับ เห็นไหมครับ พอจบปุ๊บจับที่คอลัมน์ 4 คอลัมน์ที่ 3 นะครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วครับทุกคนครับ ง่ายๆแบบนี้และใช้งานได้จริงจังเป็นเรื่องเป็นราวด้วยครับ นี่คือ selection ขั้นเซียน EP 5 ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม